ใช่ไหม
เห็นพี่เห็นเพนพี่เห็นเพน
เรามาเกิดที่เดียวกันไม่ยิงเลย
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน Oh my god you are
ไปรีบวิ่งหนีกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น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 บนนี้ขึ้นบนนี้
เออสตีมันมาแล้วมันฆ่า
เออตุย
พี่ไปไหน
เหรียญเก็บเหรียญเก็บทอง ทองเก็บทองนี่เป็นไรนี่ ไม่ใช่
เออ
ฉันตาย
พี่เก็บทองแล้วซื้อปืนแรงได้ด้วยนะ
เดี๋ยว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 พี่มีทองห้าร้อยสองแล้วนี่นี่เขาเล่นเกมนี้ไว้นี่
ดีนะเป็นมีปืนเลง
โอ้ยโอ้ย
ยิงหัวสัก
ยาก หนีด้วย เร็วเราต้องรีบยิงฮีโร่ไปให้ตาย
ปี ปืนกลนี่มันปืนกลชัดๆที่อันเนี้ยปืนกลยิงได้ตลอดเลยเนี่ย
เราต้องเข้าไปใกล้ๆ ฮีโร่บาย ยังพี่ยอมไม่เห็น นี่แน่นี่แน่
พี่เราสามารถดูเลือดตรงนี้ได้ด้วยนะ
พี่รู้พี่รู้ ว้ายฮีโร่บายกำลังเข้ามาเราต้องรีบหนี
พี่เพชรอยู่ในน้ำเหรอ
พี่ยังไม่ได้อยู่ในน้ำซะเลย
พี่พี่เห็นคนพี่เอ้ยเอ้ยพี่ยิงในน้ำจะดีกว่านะ พี่พี่เห็นหัวเพชรอยู่ในน้ำไหมเนี่ย พี่เห็นเพชรอยู่ในน้ำไหม
เห็นเห็นเห็น
เพชรมีปืนกลอยู่
เร็ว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 
ไปก่อนเลย
เร็ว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 
อ้า สตีมาแล้วพีท
เออโอ้โอ้โอ้พี่ก้ามไปเกมอื่น ตอนนี้พี่กำลังข้ามมาที่เกมอื่น
เกมเดิม นี่มันเกมเดิม
อะไรอ่ะ ต่อไป ว้า